สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในสูตร เลข วิ่งตัวเดียวบนล่างสำหรับในสูตรนี้ ก็จะมี สถิติการเข้ามาทั้งหมด 7 งวดเนาะงวดที่แล้ว เราก็ให้ไปที่เลข2แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชม ทำเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวก็ได้ที่เลข2ตัวเดียว ผลปรากฏว่า ในชุด3ตัวบนออกที่7 7 9แล้วก็2 3เลข2เข้าที่ หลัก10ล่าง เป็นงวดที่8ก็ มาตามสูตรคำนวณเนาะเพราะว่าเลขวิ่ง บนล่างในสูตรนี้ ให้ไปที่เลข2ออกที่หลัก10ล่าง ก็จะเป็น8งวดสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็น สูตรเก่าที่ เคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อในสูตรนี้ ก่อนที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดู คำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมเป็นสูตรเก่าเนาะเราก็จะไม่ได้ทำ ย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดู ดังนั้นเราก็จะทำในงวดต่อไปกันเลย สำหรับใน สูตรนี้ งวดนี้ก็จะ เป็นงวดที่9เนาะถ้าเข้า จะเป็นงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568ก็ เราจะใช้ รางวัลที่1กับ2ตัวล่างตั้งเหมือนเดิม ก็จะเป็น 8 0 7 7 7 9แล้วก็23นะก็ตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสน1ครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่าง1ครั้ง ก็จะเป็น8บวก2ได้10ก็จะเอาเฉพาะเลขท้ายก็คือ เลข0ในงวดนี้ ได้ที่ เลข0ตัวเดียวสำหรับในสูตร เลขวิ่งบนล่างในสูตรนี้ ประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์ ทำได้ที่เลข0ตัวเดียวท่านผู้ชม สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม มาดูสถิติตรงนี้กันก่อนเนาะที่ เคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็จะเป็น เลขที่กำลังมานะตอนนี้ จะเป็นเลข2เนาะ ที่สลับกันมา ก็มี1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็งวดล่าสุดเป็นงวดที่9เนาะ ก็ มาทั้งหมดแล้ว9งวด โดยล่าสุดก็มาติดต่อกัน3งวด งวดนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะมีอีก สูตร เลขเด่นบนล่างเนาะน่าจะมีเลข2เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันอีกทีหนึ่งเนาะถ้าได้เลข2อีก ก็มาลุ้นกันว่า เลข2จะมีให้เห็นในงวดนี้ต่ออีกหรือไม่เนาะ เพราะว่า จากการที่ ดูสถิติย้อนหลังแล้วเลข2ก็มาเยอะมากสำหรับใน ไม่ว่าจะเป็นชุด3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง อันนี้ก็นำ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับเลขที่กำลังมานะตอนนี้ สำหรับในสูตรเก่าสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็ ทำได้เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวคือเลข0ดังนั้นในงวดนี้ เราก็จะนำสูตรใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วย ก็จะเป็นสูตรที่ เพิ่งคิดได้ ในวันนี้เนาะในวันนี้ แล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้กันเลย ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่ง ตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่ แล้วก็มี สถิติการเข้ามาทั้งหมด5งวด งวดแรกให้เลข2ให้เลข2ตัวเดียวเลข2เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10บน งวดที่2ให้เลข3ตัวเดียวเลข3เข้าที่ หลักหน่วยบน งวดที่3ให้เลข8ตัวเดียวเลข8เข้าที่หลักร้อยบน งวดที่4ให้ที่เลข0ตัวเดียว เลข0เข้าที่หลัก10บนแล้วก็งวดล่าสุด ให้ที่เลข3ตัวเดียวเลข3เข้าที่ หลัก หน่วยล่าง ก็เข้ามาทั้งหมด5งวดแต่ว่าสำหรับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่สูตรนี้ดูจากสถิติแล้ว เราเข้าที่ในชุด3ตัวบนทั้งหมด4งวดเนาะแล้วก็เพิ่งมาเข้าในชุด2ตัวล่าง งวดเดียวก็คืองวดล่าสุดงวดนี้ ดังนั้นในสูตรนี้เรา ที่ เพิ่งคิดคำนวณได้ก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยในงวดนี้เนาะ ถ้าในสูตรนี้เข้า ในงวดวันที่1กุมภาก็จะน่าจะเป็นงวดที่6เนาะ สำหรับในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ เราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ที่เข้างวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย สำหรับตำแหน่งที่เรานำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่ง หลักร้อยบนของงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้ บวกด้วยตำแหน่งหลักสิบล่างของงวดล่าสุดก็จะเป็น9บวก3เท่ากับ12ก็จะใช้เฉพาะเลขท้ายคือเลข2ปรากฏว่าผลรางวัลในชุด3ตัวบนออกที่2 2 1 3 8เลข2ก็เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10บนเป็นงวดแรก แล้วก็งวดที่2ก็จะเป็น0บวก3 เท่ากับ 3 ผลรางวัลออก 8 4 3 6 1 ก็เลข 3 เข้าที่หลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 2 ต่อมาในงวดที่ 3 ก็จะเป็น2บวก6เท่ากับ 8 ผลรางวัลออก 8 6 3 2 1 เลข 8 เข้าที่หลักร้อยบนเป็นงวดที่ 3 ต่อมา 8บวก2ได้ 10 ก็จะเอาเฉพาะเลข 0 ผลรางวัลออก 2 0 9 5 1 เลข 0 เข้าที่หลัก 10 บนเป็นงวดที่ 4 ต่อมาก็งวดที่ 5 เป็น 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ก็ได้ 3 ผลรางวัลออก 7 7 9 2 3 เลข 3 เข้าที่หลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่ 5 ต่อมาท่านผู้ชมก็มาดูในงวดล่าสุดกัน จะเป็นงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะ ก็จะเป็น 2 บวก 2 เท่ากับ 4 ได้เลข 4 ตัวเดียวท่านผู้ชม ในงวดนี้สูตรใหม่ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง ทำได้ที่เลข 4 ตัวเดียว ถ้าเข้าในสูตรนี้ก็จะเป็นงวดที่ 6 เนาะ ได้เลข 4 ตัวเดียว ในสูตรใหม่ทำได้เลข 4 ในสูตรเก่าทำได้เลข 0 ก็มาดูว่าจะมาด้วยกันที่ชุด 3 ตัวบน หรือชุด 2 ตัวล่างหรือไม่อาจ หรืออาจจะมาในแยกกันก็ได้เนาะสำหรับในสูตรเลขวิ่ง 2 สูตรนี้ ที่นำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สำหรับในสูตรแรกสูตรเก่า ก็มีเข้าทั้ง 2 ตัวล่างแล้วก็ 3 ตัวบนเนาะก็จะสลับกันเข้า ประมาณนี้ แต่สำหรับในสูตรใหม่ น่าจะให้เน้นไป ในชุด 3 ตัวบนมากกว่าเนาะเพราะว่าจากสถิติเข้า มา4 งวดก็เข้าในชุด 3 ตัวบน แล้วก็เพิ่งเข้าในชุด 2 ตัวล่าง ที่ งวดที่ 5สำหรับในสูตรนี้สูตร ใหม่เนาะ อ่ะก็สำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง สองสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ